สวัสดีค่ะพบกับ TipTan React ทิปค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับพี่แพน React แพนค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนก็จะมา react อัยย์หลงไน๋ อี พี ห้าค่ะ
กูเร็วกว่า
อื
มึงขี้โกงอ่ะไม่กัดในทีวะ
ม รอยแดงที่คอมันชัดเจนมากเลยอะมึง
พวกมึงก็บอกว่าใครกินหมดก่อนชนะนี่
แล้วเพื่อนเขาไม่สงสัยเหรอวะ
ขอบคุณมากนะจีด้าแต่เราเกรงใจ
ไม่เป็นไร เราอยากให้ไอได้ชิมอ่ะเราไปต่อแถวซื้อมาเลยนะ
ยังไงก็ขอบใจนะ
เราไปก่อนนะ เพื่อนรออ่ะ ไอทานให้อร่อยนะ
ดูเขามองดูเขามอง
ดูเขามอง กูว่าไหนได้กินนะ
โอ้จืดชืด ถ้ามึงช้าแบบเนี้ยรับรองไม่ได้แดก
ค่อยเป็นค่อยไปก็ได้ป่ะ
มีคนฆ่าไปแล้ว
ไม่ได้ด้า
จริง
คราวหน้ามึงต้องได้เบอร์เขาแล้ว
จะช้าจะเร็วแค่ไหนก็ไม่ได้กินเหมือนเดิม
มึงก็ไปยุมัน กูว่าถ้าช้ากว่าเนี้ยเป็ดคาบไปแดกค่ะ
เฮ้ย
รู้ได้ไงอ่ะ
มึงเห็นกูนะ
ไหน จีด้าเอามาให้ไอ ไอไอมันยังไม่ทันกินสักคำเลย
มึงห่วงขนมกูเหรอไอ
ไม่
มึงกินไปเถอะ กูเคยกินแล้ว
ทำเป็นบ่นคนอื่น
ก็แฟนเขาอะเนาะ
มึงเองก็มีขนมปริศนาไม่ให้กินฟรีบ่อยนี่ทำเป็นพูดเลย จนป่านเนี่ยใครให้มึงยังไม่รู้เลย
ของกูอะถึงคนให้จะเป็นปริศนาแต่เขาก็ให้กูไง กูกินได้ดิ
อืม
ไม่ได้กินของคนอื่นแบบมึง
ของคนอื่นอะไร นี่ของไอ้ไอ
พอพอพอ พวกมึงสองคนอ่ะหยุดกัดกันก่อนดิ
ก็ได้ กูเห็นใจมึงหรอกนะ
เปล่าของมึง
งั้น เย็นนี้ กินหมูกระทะกัน
เอออยากกินอยู่พอดี
เด็กนอกอย่างมึงกินหมูกระทะเป็นปะวะไม่รู้อะ แต่กูเคยเห็นร้านผ่านตาอยู่
ร้านไม่ใช่ห้องแอร์นะครับ คุณชายเขาจะทนร้อนได้เหรอ
แหม แซะคนอื่นเก่งนี่ตั้งแต่มึงใส่เสื้อเรียบมาเรียนทุกวันเนี่ยมึงหัวร้อนขึ้นเยอะเลยนะครับคุณเฉินไหน
เขา
ฮะ
อีไหน
แต่ยังไงรอยรีบมันก็ยังชัดอยู่ดีแหละโอ
โอ้้
ถ้าใส่เรียบไม่ได้ ก็ไม่ต้องใส่
เดี๋ยวไอ มึงทำอะไรเนี่ย ไอ เฮ้ย ไอ เออ
มึงไปไหมไหนหรือจะกลับบ้าน
ไปดิ บ้านค่อยกลับพรุ่งนี้ก็ได้
มึงจะกลับบ้านเหรอ
อืม
อ๋อ
ไปกันเลยไหมต้น วันนี้กูไปรถมึงนะ
ทำไมวันนี้มากลับกับกู ปกติเห็นกลับแต่กับไอ
นี่มึงงอนกันเหรอไม่ดิกูต้องถามว่ามึงงอนไอไอเหรอ
มึงเงียบไปเลยยิน
หน้ามุย เอาหางตามอง ปากเบะแถมแอบมองอยู่เรื่อยๆนี่มันไม่ง้อมึงเลยดิ มึงถึงได้มานั่งหัวร้อนแบบเนี้ย
เพื่อนเชี่ย
ที่มึงหัวร้อนเนี่ยเพราะมึงงอนกูเหรอ งอนกูเรื่องอะไร กูจะได้ง้อถูก หรือว่า เรื่องที่กูทำ
ไอ้เชี่ยไอเป็นรอยเลย มึงมาดูเลยฝีมือมึง
อืม แล้วไง
แล้วกูจะไปเรียนยังไง มึงทำรอยซะสูงขนาดนี้
พูดมากกินได้แล้ว เดี๋ยวสาย
มึงเงียบไปเลยไอเรศ
ถ้าจะให้กูเงียบอ่ะ ก็หายงอนกูก่อนดิ ยังไง กูเลี้ยงหมูกระทะไถ่โทษเลยเหรอ
ไม่
คิดว่าของกินจะซื้อกูได้งั้นเหรอ ไอเรศ
แล้วนี่จะลุกไปไหนคะ
เออ
ไปรอที่รถไง มึงพูดแล้วนะว่ามึงจะเลี้ยงอ่ะ
ถ้าให้กูเลี้ยงอ่ะ ต้องรถกูนะ ไม่ใช่รถไอ้ต้น
เออกูรู้แล้วนะ
พวกมึงไปกินหมูกระทะกันเถอะ
เฮ้ย
อย่าบอกนะว่า
ผ่อนคลายบ้างตั้งแต่กูเห็นอะมึงมาติวในกรุงเทพอะไม่เห็นไปไหนเลยวนอยู่กับที่เรียนกับที่พักเนี่ย
ก็มาตั้งไกลอ่ะคงไม่คุ้มค่าเรียน
ไปเลยนะมึงหมูกระทะกินคนเดียวไม่อร่อยปะวะ
เออ
เย้ไปเย้
โอ้ย
ปกติถ้ากูไม่มีธุระอะไรอ่ะ เสาร์อาทิตย์กูจะกลับบ้านอ่ะ ก็ไม่บอกกูอยู่ดี นี่มึงอย่าบอกนะ ว่ามึงงอนกู เปล่า เปล่าอะไรหน้าเป็นตีนขนาดนี้ เอเร่ กูไม่งอนมึงเพราะเรื่องแค่นี้เสียเวลาหรอกเฉินไหน เพราะถึงกูงอนน่ะ มึงก็คงไม่ง้อกู
ไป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 
ผมมึงยาวแล้วนะ ไปตัดผมได้แล้ว
อืม เดี๋ยวไป
อยู่ไหนนะ
หาอะไรอ่ะ
ที่คาดผมของพ่อสิบอะ ปกติจะมีติดรถไว้
ไม่เป็นไร กูมีนี่
มีอะไรวะ
เอ้
ได้
ย มึงไม่กินผมเหรอ
อยากมาถุงแกงปะ มึงแต่ว่ายางนี้มันเจ็บนะมึงเวลามัดอะ
จริงอ่ะ
มึงนี่ชอบเก็บอะไรแปลกๆเนาะ หันหน้ามา
ไออยู่มัดผมให้
พี่ต้องนะต้องน่ารักแน่เลย
กูก็ว่า พูดจริงๆนะไอเหมือนพี่เลี้ยงเด็กกับมึง เฮ้ย ง้อปะ การง้อกูว่าง้อเลยเนี่ย
นั่นดิ นี่มีคนเห็นปะวะ
ไม่รู้ดิ
เอา งง
คือกูคิดว่าไหนก็น่าจะง้อให้เป็นเหมือนกัน
Thank you kiss ไง
ขอบคุณ
อย่ามาทำตัวน่ารักนะ เดี๋ยวจะไม่ได้กินหมูกระทะเอา แล้วพรุ่งนี้กลับบ้านยังไงอ่ะ ให้กูไปส่งไหม
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกว่ากูจะหลง บ้านตัวเองหลงก็แย่แล้ว
กูไม่ได้เป็นห่วงมึงเรื่องนั้น กูก็แค่อยากไปฝากเนื้อฝากตัวป้ามึง
โอ
โอ้้
มึงห้ามไปเจอเลยมึงเคยเห็นอีโต้สับไก่ปะล่ะที่แม่งสับเสียงดังปึ๊กปึ๊กปึ๊ก ถ้าป้ากูรู้นะว่ามึงขู่กูอะป้ากูเชื่อมึงแน่
อืม
น่ากลัว มึง
แล้วมึงตักให้เจ้าภาพเลยดิ อะไรตักเอง เชิญครับเจ้าบุญ
กูว่าเอาโต๊ะนี้ดีกว่าปะ
ว่าตัวนี้ดีกว่า ไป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 
เขาชอบอะ
รู้เปล่า การกินหมูกระทะ การแข่งขันเว้ย
ว่าอะไรนะ
กูกูยินไม่ชัดอ่ะ
เออ นี่ มึงดูคุณเป็ดเหลืองของกูไอ้ไอ้มันเอาไปซ่อมตะขอให้ใหม่เท่ปะ
ระวังมึงจะทำหล่นลงไปนะ กลายเป็นเป็ดกระทะเลยนะเว้ย
กูไม่ทำหล่นหรอกนะ
เหรอ มึงเนี่ยนะชอบทำหล่นไปทั่ว
พอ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 หยุดเถียงกันได้ละ
นั่นเขาไม่พูดเรื่องรอยที่คอ
นั่นดีกูอยากรู้เหมือนกัน แต่รอยที่คอมันเด่นมากเลยนะมึง
มึงให้อ่านสิ
ไม่รับอ่ะ เขาจะมาส่งพัสดุหรือเปล่า
ใครเขาส่งพัสดุกันตอนสองทุ่ม บ้าเปล่า
มาสายเหมือนกันนะเนี่ย
เหรอครับ ไอ้พวกมึงเดี๋ยวกูมานะ กูไปคุยธุระแป๊บ
อืม
เฮ้ย เบคอนก็หมดว่ะ
เฮ้ย ต้องมี
กูต้องได้เจอ
เอาจะตักแต่นั้นอย่างเดียวเลยเหรอ
เขาจะมองไอหรือเปล่า
พี่ครับไส้กรอกหล่นหมดแล้วพี่ ขอบใจนะน้อง
ไอ้ไหน ตักเบคอนให้กูเลยดิ
ได้ได้ ฝากไปเก็บหน่อย
ขอเยอะๆนะ
จัดไป เอาน้อง ไปนั่งทำไมตรงนั้นน่ะ
ผมทำตะเกียบหล่นครับ
หล่นก็ไปหยิบอันใหม่เลยน้องอันเดิมไม่ต้องใช้แล้ว
ครับ
อืม ขอบคุณครับ
เฉินไหนใจดีเหมือนกันนะเนี่ย
อือฮึ
นั่นดิ มึงคุยกับใครวะ
กูได้ยินเสียงนะเว้ย เสียงเหมือนผู้หญิง เสียงเล็กน่ารักมาก
อื ม
กูว่าเพื่อนเขารู้แบบ
อีไอนี่มันร้ายไม่เบาว่ะ สงสัยคงโสดได้อีกไม่นาน
รู้การชวนเลยเพื่อนเนี่ย
ไหน
นั่นดิ
มึงรู้ว่ามันคุยกับใคร มึงรู้เหรอ บอกพวกกูหน่อยดิ
ไม่รู้
กูก็เพิ่งเคยเห็นมันคุยกับผู้หญิงครั้งแรก ของพวกมึงนี่แหละ แล้วมันจะคุยกับใคร ทำไมกูต้องสนใจด้วยไม่เห็นมีอะไรเกี่ยวกับกูเลย เกี่ยวดิครับ มึงกับไอตัวติดกันยังกับตังเม ให้ไอหนีไปมีแฟนใหม่นะ มึงได้เฉาตายแน่
ช่างแม่งดิ ไป กินกัน เออ ไอ้ต้น ส่งจานไส้กรอกมาดิ โอ้ย เผ็ด กัดโดนพริกอะ ไม่น่าหมด
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ไหนอะ
ทำไมอ่ะ
นี่มึง
เออเออ เบาๆหน่อยวะ เดี๋ยวคนอื่นรู้หมด โอ้ยแล้วมึงกินของกูไปเยอะไหมเนี่ย
หมดเลยวะ
ไอ้ไหน วันนี้อะไรอร่อยสุด
ไส้กรอก ไส้กรอกโคตรอร่อยอ่ะ
งั้นกูต้องขออนุญาต เอาน้องไส้กรอกออกจากหน้ามึงก่อนนะ ไม่งั้นอะจมกองในกระเป๋าของมึงแน่
ทำไมอ่ะกูยังไม่เข้าใจเหมือนเดิม
ต้น มึงมีอีกปะ เฮ้ยเอามาอีกหน่อยมะ ต้น
เข้าใจแล้วว่าทำไม
ไม่มีแล้ว โอ้ย
เฮ้ยแต่ว่าไอคุยนานมากเลยนะมึง
จริง
ทำไมสภาพมันเป็นอย่างนี้วะ เมาเหรอ
เออ กูแอบเอาไอ้นี่เข้ามา แล้วมันก็เอาของกูไปกินกึบเดียวหมด สภาพก็เลยเป็นแบบเนี้ย
ปกตินะสองแก้วมันก็วาร์ปแล้ว
เฮ้ย
เนี่ย ถ้าเรื่องไปกินไส้กรอกจิ้มน้ำจิ้ม คราวนี้กัดโดนพริกขึ้นมาเห็นน้ำอยู่ตรงไหนก็หยิบกินหมด
พอพอไส้กรอกของมึงเนี่ย
เออมึงไม่ต้องมาเนียนไหนๆกูรู้ทันมึงหรอก มึงกับกูเป็นเพื่อนกันมากี่ปี แล้วคืนนี้ไปนอนห้องกูคืนน้องคนเดียวจมชักโครกตายแน่
ไม่เอา กูจะนอนห้องไอ เตียงก็นิ่มแอร์ก็เย็น
สงสัยแล้วแหละ
ไวไฟฟรีต่างหาก
ไปไหนกลับ
ให้ไหนนอนกูก็ได้
เอางั้นเหรอ
อืม ปะไหนกลับ
ไอ กูจะเอาไส้กรอกกลับไปกินด้วย แต่พวกเนี้ย แม่งไม่ให้กูเอากลับอ่ะ
เออเดี๋ยวกูไปซื้อให้ใหม่
ไม่เอา ไม่อร่อยเท่าของที่นี่
ตอนนี้หรือเปล่าที่เขาเช่าไหนก็จะเอาไปกินด้วยเอากลับบ้านอ่ะ
เออ
ใส่กระเป๋านี่ไง เจ้าของร้านไม่เห็นหรอก
โอ้ย
เดี๋ยวมีคนมาเห็น
เออ ต้น จานไส้กรอกมาดิ
มึงสุดจริงอ่ะ
เร็วไอ้มีคนเห็น
ไป กลับ เฮ้ยเจอกันเว้ย
กลับดี
ไส้กรอกกลับบ้าน
หัวมึงมีกลิ่นหมูไหม้วะไอ
หัวมึงหอมมากสินะ มีแต่กลิ่นหมูกระทะ เบียร์ด้วย
อืม แขนมึงหนักอ่ะ ออกไปดิ
ไอ้ต้นบอกว่ามึงเครียดอ่ะ มึงเครียดเรื่องอะไรวะ หรือว่าเพราะมึงมาอยู่กับกู มึงเลยไม่มีความสุขอ่ะ
มีสิ อยู่กับมึงกูโคตร happy แต่กูโกรธมึงอยู่นะ เรื่องที่มึงทำรอยที่คอกูอะ มึงช้ำอยู่เลย เห็นไหม
กูหมั่นเคี้ยวอ่ะ มึงทำตัวหน้าขย้ำเองรู้ตัวบ้างวะ
ที่กูโมโหมึงมากกว่านะ ที่กูอ่อยมึง แล้วมึงไม่สนใจกู
ฮะ
ไอ้ตอนไหนวะ
มึงเนี่ยนะอ่อยกู
อืม กูอ่อยมึง
กูอ่อยมึงในครัวทุกเช้า
เผ็ดน้อย
มึงก็ไม่สนใจ จะให้กูลุกมึงก่อน เดี๋ยวก็ดูจงใจไปอีก เป็นเฉินไหนอ่ะมึงลำบากใจ มึงรู้ไหมไอ้เรศ
กูรู้ว่ามึงโกรธกูอะที่กูทำแบบนั้น แล้วก็ไม่อยากให้กูโดนตัวมึงอีก
โกรธเชี่ยอะไรอ่ะ กูชอบตาย ปากมึง แต่กูกับมึง สถานะมันยังไม่ชัดเจนอะ เวลากูอยาก จะออกตัวแรงมากก็ไม่ได้ปะวะ
หรือว่านี่คือเหตุผลที่เขาชอบใส่ผ้าขนหนูไปวะ
ไหน มึงชอบให้กูทำ
ไม่ต้อง วันนี้มึงอยู่เฉยๆ
โอ้โห
เดี๋ยวกูทำเอง กูจะ copy paste แต่กระบวนท่าแรก เป็นท่าสุดท้าย มึงจะได้รู้มันดีขนาดไหน มึงจะได้ว่ากูไม่ได้ เวลากูอยากให้มึงทำให้กูอีก
ผิวขาวมาก
อืม
เดี๋ยวไหน
กูทำอะไรกับมันไปบ้างวะ
อ๋อ
โอ้โห
โอ๊ย กัดมาได้ไอ
มันเคี่ยวอีกแหละ
เออ
เดี๋ยว
เป็นไรไหน
แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าไม่ไม่ไม่ออกจากห้องน้ำคือได้นอนในห้องน้ำแน่นอน
อืม
ดีขึ้นไหม กินน้ำไหม กูมา
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
เข้าใจเพื่อนเขาพูดแล้วมึง
จริง
หลับคาห้องน้ำจริง
มีเพื่อนแบบนี้มันดีจริงๆอ่ะ
อือหือ
เดินทางมานานหลายปีไม่เคยเจอใครที่คลิกสักที ฉันยังเชื่อว่ามันต้องมีคนที่พอดีกับฉันและฉันเชื่อว่าใครคนหนึ่งกำลัง
กูบอกแล้วไอจะได้เหมือนพี่เลี้ยงมา
ฉันก็ขอให้ใครคนนั้นเขายังไม่ท้อใจการเดินทางครั้งนี้ ฉันว่าคุ้มและความลาก็คงสลายหายไป
ไม่ใช่รอยที่เขากัดปะ
และฉันรู้เราต้องพบกัน เราจะรักกัน
น้องยังเด็กอะเนาะ
อืม
เวลามัดผมก็ยิ่งน่ารักไง
ใช่ เพิ่ม damage ความ cute อะมึง
รักเธอรักเธอรักเธอแม้ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน รู้เราต้องพบกัน เราจะรักกัน ใครคนนั้นเธอ
เฮ้ยเขาทายาให้อะมึง
รอบอกคำนี้ ว่ารักเธอรัก
ตื่นมามึงจะจำได้ไหมเนี่ย ว่ามึงทำอะไรลงไปบ้าง ให้เดาเลยนะ ว่ามึงตื่นมาก็ต้องหนีหน้าโวยวายกลบเกลื่อนใส่กู เป็นอาทิตย์แน่ๆ
คนที่ฉันตามหาหา เราคงได้พบกันสักวัน
ไปลงสนามกัน
โอ้ยไอ้ไหน เป็ด
เขาเรียกแต่เป็ดเองเนาะ
เออ
อุ้ย
ห่วงมากห่วง
ไม่มันได้คอนแทคไปยัง
ไม่รู้เหมือนกันดิ
และฉันรู้เราต้องพบกัน เราจะรักกัน ใครคนนั้นเธออยู่ไหนจะเฝ้ารอเธอและคนดี รอบอกคำนี้ ว่ารักเธอรักเธอรักเธอแม้ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน
เฮ้ยได้เหรอวะ
อยู่ไหน คนที่ฉันตามหา
ก็จบไปนะคะกับการ Reaction ซีรีส์อัยย์หลงไน๋ อี พี ห้า ค่ะ ใน อี พี เนี้ยเราได้เห็นความแปลกของเฉินไหน
อืม
คือเพื่อนเขาถามใช่ปะ
อืม
ว่า อะไรอร่อยประมาณนี้ไหมหรือว่าชอบอะไรที่สุดตอนที่กินเนี่ย
อืม
แล้วเฉินไหนก็บอกว่าไส้กรอก
ถูกต้อง
เออแล้วเพื่อนก็คือรีบเอาไส้กรอกหนี ตอนนั้นอะเราแบบเอ๊ะทำไมต้องเอาเอาออกด้วยวะหรือเพราะว่า
งง เออ
เฉินไหนกินแล้วเผ็ด เผ็ดเลยก็เลยแบบเออหาน้ำกินแล้วแบบกินไปโดนเบียร์ของเพื่อน
อืม
เออ แต่ว่าความจริงแล้วก็คือ ที่เขาต้องเอาออกเพราะว่าเฉินไหนอ่ะจะเอากลับเว้ย
ใช่คือไหนเขาไม่ได้ใส่แปลกไงถ้าอันไหนอร่อยก็คือต้องได้กลับบ้านกับเขาด้วยเออ
อืม จริง แล้วแบบกลัวมากเลยนะว่า อะไรนะเจ้าของร้านจะรู้อ่ะ
เนาะ มันดูแปลกๆนะมึงไปกินแล้วก็แบบแอบเอากระเป๋าอ่ะเออ
แล้วเออเอาใส่ในกระเป๋าอ่ะ
เนาะ
แล้วเราอยากรู้มากว่าน้องคนนั้นอ่ะเขาชอบใคร
เออใช่
หรือว่าไม่ใช่คนเดียวกับที่ให้ขนมหมอ
ไม่รู้สิแต่เราคิดว่าเป็นคนเดียวกันเนาะ ที่ให้ขนมกับอินทะใช่ไหม
เออ
แต่แบบ ความรู้สึกก็คือเหมือนเขาจะชอบต้นอ่ะเพราะกล้องส่งไปหาต้นบ่อยมาก
แพนไปที่ต้นเออแล้วก็เอ๊ะน้องเขาชอบใครวะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือแค่ต้นลุกไปเอาเบคอนใช่ไหม เออเขาก็แบบหลงไปใต้โต๊ะละ
ใช่
แล้วก็ ตอนที่เขาหอมแก้มเพื่อขอบคุณอะไอตอนที่ พระเอกเขามัดผมให้อันนั้นน่ะน่ารักมากแต่แรกพวกเราคิดว่าเขาคงจะง้อแหละ
อืม
แต่เขาทำเพราะว่าอยากขอบคุณ
อืม
แล้วด้วยความที่ว่าน้องอ่ะอายุสิบแปดใช่ปะเขาก็จะมีความน่ารักเวลาเขามัดผมอ่ะ
อืม อืม
อีกนิสัยหนึ่งก็คือเขาจะไม่ชอบ ออกไปกิน ออกไปกินเบียร์กินเหล้าที่ ร้านอาหารข้างนอกหรือว่าแบบผับอะไรอย่างนี้เท่าไหร่ถ้าไปอ่ะคือมามากินที่ห้องน่าจะดีกว่าเพราะว่าชั้นไหนเขาเป็นคนที่เมาแล้วอ่ะเขาจะชอบแบบทำตัวแปลกๆอ่ะ
อืม
เออเพื่อนเขาก็เลยเป็นห่วง เหมือนอย่างที่เขาไปกินที่ ห้องห้องใครนะตอนนั้นอะ ห้องไอหรือเปล่า
อืม
เออนั่นแหละ แล้วเราก็เข้าใจแล้วว่าทำไม อ่าช่วงเช้าเช้าอ่ะนั่นแหละเชิญไหนเขาจะชอบ ใส่ผ้าขนหนูอ่ะเดินออกมา
เออ
เออ ที่แท้ก็คือเขาจะอ่อยอัยเดช
จริง
แล้วพอฟังคำที่เขาพูดว่าเออเนี่ยถ้า ถ้าจะพูดตรงๆถ้าจะขอตรงๆอ่ะมันก็แบบไม่กล้าไงเพราะความสัมพันธ์มันยังไม่ชัดเจนก็คือยังไม่เป็นแฟนใช่ปะ
อืม
แล้วมันค่อนข้างที่จะดูน่าอายสำหรับเชิญไหนอ่ะ อ่ะฮะ
อืม
คือถ้าเกิดว่าไปขอหรืออะไรอย่างเงี้ยเออ มันก็จะแบบดูไม่ดีอะสำหรับเขาใช่ไหม
เออ ใช่ใช่
เขาก็เลยคิดว่า แบบอ่อยๆไปก่อน ถ้าเกิดว่าไอเยเดเป็นคนทำเงี้ยเขาก็แบบเออ
ไม่ความผิดให้ได้ไงมึงเออ
เออใช่ประมาณนั้น แล้ว หลังจากที่เขาเมาในคืนเนี้ยเออ ไอเยเดก็บอกว่าเนี่ยถ้าตื่นเช้ามานั่นแหละต้องหลบหน้าแน่เลยต้องทำแบบเขาเรียกนะ
อือหือ
อาจจะทำเป็นโกรธกลบเกลื่อนเงี้ยเออ
เออ
ก็สำหรับวันนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราพูดอะไรที่ไม่ดีหรือข้อมูลผิดพลาดก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้ค่ะ
เราก็ถ้าชอบคลิปของเรานะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดถูกใจแล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเราสองคนได้ขอจบการ react เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ